บทที่สิบแปด ดร.กฤษณ์หนึ่ง ตอนดึกสงัดของคืนวันโกนแม่ชีแดงนอนกระสับกระส่ายอยู่ในมุ้ง รู้สึกหายใจขัดขัดเหมือนมีก้อนอะไรมาจุกอยู่ที่หน้าอก คิดจะปลุกเพื่อนชีที่นอนอยู่ในมุ้งข้างๆให้มาช่วยก็ไม่รู้ว่าพวกเขาจะช่วยอะไรได้ ดีไม่ดีก็จะพากันบ่นให้รำคาญหูอีกถ้าจะต้องถึงกับตายก็ขอตายคนเดียวเงียบๆดีกว่า ดังนี้จึงทนนอนสู้กับทุกขเวทนาอยู่เพียงลำพัง ในความรู้สึกที่แสนจะอึดอัดขัดข้องนั้นแม่ชีวัยห้าสิบเศษพยายามนึกถึงคำสอนของสมภารที่ท่านสอนให้กำหนดลมหายใจโดยบริกรรมว่าพองหนอยุบหนอแต่เพราะมิได้ใส่ใจฝึกฝนจึงทำไม่ได้ นางไม่รู้แม้กระทั่งว่าพองหายใจเข้าหรือว่ายุบหายใจเข้า ใครๆที่มาอยู่วัดนี้ก็เพื่อจะมาเรียนวิปัสสนากรรมฐานแต่นางกลับมานั่งนั่งนอนนอนไปวันหนึ่งวันหนึ่ง และที่ร้ายไปกว่านั้นคือเป็นคนเห็นแก่กินกินพร่ำเพรื่อโดยไม่เลือกกลางวันกลางคืน เป็นเหตุให้ไม่อาจรักษาศีลแปดข้อได้ครบ เพิ่งจะรู้ตัวว่าได้ดำเนินชีวิตผิดพลาดตั้งอยู่ในความประมาทมาโดยตลอด ครั้นจะกลับเนื้อกลับตัวก็สายเกินแก้ ด้วยว่าความตายกำลังคืบคลานเข้ามาทุกขณะ นึกเสียดายเวลาที่ผ่านไปโดยไม่ได้ทำประโยชน์อันใดให้บังเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นประโยชน์ตนหรือประโยชน์ผู้อื่น ช่างน่าอนาถแท้หนอ ใต้ถุนสำนักชีนางหลังอานสุนัขท้องแก่กำลังจะคลอดลูกมันรู้สึกปวดท้องเป็นกำลังจึงส่งเสียงครางหงิงหงิงอยู่ในความมืด เสียงนั้นดังไปถึงหูแม่ชีแดงผู้ซึ่งกำลังนอนทุรนทุรายรอความตายอยู่ มันจะร้องหาพระแสงอะไรของมัน แม่ชีแดงคิดอย่างขัดเคืองแล้วเลยปล่อยจิตใจให้ไปพัวพันอยู่กับเสียงของนางหลังอาน นอนคิดงุ่นง่านอยู่อย่างนั้นกระทั่งขาดใจตาย เป็นเวลาเดียวกับที่นางหลังอานออกลูกแม่ชีแดงจึงได้ไปเกิดเป็นลูกสุนัขจากมนุษยภูมิไปถือกำเนิดในติรัจฉานภูมิ แม่ชีเขียวเป็นบุคคลแรกที่รู้ว่าแม่ชีแดงตายแม่กาหลงผู้ซึ่งจุติจากภูมิเปรตมาอุบัติในภูมิเทพเป็นผู้บอกกล่าว น่าเสียดายนะจ๊ะแม่ชีที่คนถือศีลแปดต้องไปเกิดเป็นเดรัจฉาน แม่กาหลงว่า นั่นเป็นเพราะเขารักษาได้ไม่ครบองค์แปดต่างหากล่ะ อย่าว่าแต่คนถือศีลแปดเลยแม้พระสงฆ์องค์เจ้ามีศีลถึงสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อหากรักษาไว้ไม่ได้ก็ต้องไปเกิดในอบายภูมิเหมือนกัน ไม่น่าเลยแดงเอ้ยเพราะความประมาทแท้ๆเองถึงต้องไปเกิดเป็นหมูเป็นหมา แม่ชีเขียวรำพัน เวลาตีสี่บรรดาแม่ชีต่างลุกขึ้นสวดมนต์ทำวัดเช้า แม่ชีแดงรูปเดียวที่ไม่ได้ตื่นขึ้นมาร่วมสวดมนต์กับใครเขาเพราะประพฤติเช่นนี้จนกลายเป็นเรื่องปกติธรรมดาไปแล้ว ทำวัดเช้าเสร็จแม่ชีเขียวจึงแจ้งเรื่องการตายของแม่ชีแดงให้เพื่อนชีทราบ และเตรียมการเรื่องทำศพ แม่ชีเจียนไปกราบเรียนสมภารท่านกลับบอกว่า อาตมารู้ตั้งแต่ตอนตีสามนั่นแล้วเขาไปตอนนั้นแต่ก็ไปไม่ได้ไม่ไกลหรอกยังอยู่ในวัดนี้ ภิกษุวัยสามสิบเศษพูดเป็นปริศนา วัดนี้หรือจ๊ะ เอ๊ถ้าเช่นนั้นก็คงเป็นเทพหรือไม่ก็เป็นเปรต แต่ฉันสังหรณ์ใจว่าแกคงจะไปไม่ดี แกไปเกิดเป็นเปรตใช่ไหมจ๊ะท่านสมภาร แม่ชีอยากรู้ ไม่ใช่เปรต แต่ว่าหนักกว่ามากเพราะตายขณะที่จิตมีโมหะ อย่าลืมนะกิเลสสามตัวที่จะพาเราไปอบายภูมิคือ ราคะโทสะโมหะ ถ้าตายขณะที่จิตมีราคะจะไปเกิดเป็นเปรตหรืออสุรกายถ้าจิตมีโทสะจะไปเกิดในนรกแต่ถ้าตายขณะที่จิตมีโมหะจะไปเกิดเป็นเดรัจฉานซึ่งถือว่าหนักที่สุด ตกนรกไม่หนักกว่าหรือจ้าท่านสมภาร แม่ชีแย้ง ไม่หนักเท่าเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานอันนี้อาตมาไม่ได้พูดเอาเองนะ พระบรมศาสดาท่านตรัสสอนไว้ ทรงกล่าวเป็นคาถาว่า ราคะมีโทษน้อยแต่คลายช้า โทสะมีโทษมากแต่คลายเร็ว โมหะมีโทษมากทั้งคลายช้า นี่คือหลักฐานยืนยันว่าโมหะนั้นร้ายกว่าราคะและโทสะ รากเหง้าของความชั่วหรือที่เรียกว่าอกุศลมูลมีอยู่สามอย่างคือราคะโทสะโมหะ แต่ในอกุศลมูลเองก็ยังมีรากเหง้าอีกกล่าวคือโมหะนั้นเป็นรากเหง้าของราคะและโทสะ บุคคลผู้ถูกโมหะครอบงำ ราคะและโทสะย่อมตามมา โมหะก็คือความหลง ความเขลา ความไม่รู้ตามเป็นจริง เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอวิชชา โมหะหรืออวิชชานี่เองที่เป็นรากเหง้าของความชั่วทั้งปวง ในอรรถกถามีเรื่องเล่าเกี่ยวกับอกุศลมูลสามอย่างนี้ด้วย วันหลังจะเล่าให้ฟัง เอาล่ะ ไปเตรียมการเรื่องทำศพแม่ชีแดงได้แล้ว เป็นอันว่าเขาไปเกิดเป็นเดรัจฉานเลยจ้าท่านสมภาร เอ๊ ถ้าเช่นนั้นคงจะไปเกิดเป็นหมา เพราะเมื่อคืนนางหลังอานมันออกลูกห้าตัว สีน้ำตาลสี่ตัว สีขาวตัวหนึ่ง สงสัยว่าชีแดงคงเกิดเป็นเจ้าตัวสีขาว เอาเถอะ ไว้มันโตก็จะรู้ รับรองว่านิสัยเหมือนแม่ชีแดงเปียบเลย สมภารพูดยิ้มยิ้ม ลูกสุนัขคอกนั้นโตวันโตคืน แล้วก็จริงดังที่พระเจริญพูดไว้ กล่าวคือเจ้าตัวสีขาวมีพฤติกรรมที่ผิดแผกไปจากพี่น้องอีกสี่ตัวของมัน เป็นต้นว่าเกียจคร้าน กินแล้วก็นอน ตะกระตะกราม และอาหารที่มันโปรดปรานที่สุดคือหัวปลาทู พฤติกรรมเหล่านี้มีอยู่ในตัวแม่ชีแดงครบถ้วน วันพระขึ้นแปดค่ำตรงกับวันอาทิตย์ ขณะที่สมภารวัดป่ามะม่วงกำลังสอบอารมณ์ให้ผู้ปฏิบัติธรรมอยู่ที่ศาลาการประเรียน บุรุษหนึ่งก็พาสตรีและเด็กชายสองคนขึ้นมาบนศาลา กราบสมภารแล้ว คนทั้งสองจึงบอกเด็กชายวัยสามขวบกับสี่ขวบให้กราบ หลวงลุง อ้าว โยมด็อกเตอร์กฤษเองหรอกหรือ มายังไงล่ะนี่ พระเจริญทักทายเพื่อนเก่า ผมขับรถมาครับ ตั้งใจไว้นานแล้วว่าจะพาภรรยาและลูกๆมากราบท่าน บุรุษวัยเดียวกับสมภารกล่าว คุณกฤษเขาเล่าให้ดิฉันฟังว่าท่านมีพระคุณต่อเขามาก ที่เรียนจบด็อกเตอร์ก็เพราะท่านช่วย สตรีวัยสามสิบผิวขาวสะอาดสะอ้านกราบเรียน เด็กชายสองคนกราบหลวงลุงแล้วก็ลุกออกไปวิ่งเล่นอยู่บนศาลา เพราะเห็นกว้างขวางน่าวิ่งเล่น ครับ ผมเล่าให้คุณพิมพาฟังบ่อยๆว่าท่านเมตตาผมเหลือเกิน ชีวิตนี้ผมจะไม่ลืมพระคุณเลย วันนี้ผมก็ตั้งใจมาทำบุญ ได้ซื้ออาหารสดอาหารแห้งมาเต็มท้ายรถ ผมขอถวายเข้าโรงครัว แล้วนี่ปัจจัยสองพันบาท ผมขอถวายท่านไว้ใช้ส่วนตัว เขาประเคนซองสีขาวบรรจุธนบัตรใบละร้อยบาทจำนวนยี่สิบฉบับ พระเจริญยื่นมือออกมารับโดยมิต้องใช้ผ้ากราบ เพราะคนถวายเป็นเพศเดียวกับท่าน ขออนุโมทนา สมภารกล่าวแล้วจึงพูดกับผู้ที่นั่งณที่นั้นว่า ญาติโยมทั้งหลายโปรดจำไว้บุญนั้นงอกได้นะ บุญงอกได้เงินก็งอกได้ ดูอย่างด็อกเตอร์ผู้นี้อาตมาเคยช่วยเหลือเขาโดยให้ทุนไปเรียนที่ฝรั่งเศส อาตมาให้ไปสี่ร้อยบาทวันนี้เขามาถวายสองพันบาท เงินงอกเกินมาถึงห้าเท่าตัว อาตมาได้กำไรตั้งพันหก ท่านพูดยิ้มยิ้ม ผมว่าคงไม่ได้กำไรหรอกครับท่านเพราะถ้าจะคิดกันจริงๆเงินสี่ร้อยบาทสมัยนั้นมีค่ามากกว่า สองพัน บาทสมัยนี้ผมว่าท่านขาดทุนมากกว่า ดอกเตอร์กฤษแย้งหากก็ไม่ได้จริงจังอะไร อ้าวขาดทุนหรอกหรืออาตมาก็นึกว่าได้กำไร เอแต่อาตมาว่าได้กำไรนะเพราะไม่ได้ลงทุนเงินนั่นเป็นของโยมแม่ไม่ใช่ของอาตมา สรุปว่าอาตมาได้กำไรสองพัน หรือโยมด็อกเตอร์จะแย้ง ผมไม่บังอาจแย้งท่านหรอกครับเป็นอันว่าท่านได้กำไรส่วนโยมแม่ขาดทุน คนเป็นด็อกเตอร์ยอมแพ้แต่โดยดี ดีไม่แย้งก็ดีแล้วจะได้จบ ไม่งั้นไม่จบง่ายๆเอาละได้เวลาเพลแล้วเดี๋ยวญาติโยมจะได้ทานอาหารกัน เชิญโยมด็อกเตอร์กับแม่บ้านที่กุฏิอาตมานะ เดี๋ยวจะให้เขาจัดสำรับมาทานที่กุฏิเสร็จแล้วจะได้คุยกัน มาเที่ยวก่อนยังไม่ทันได้คุยกันเลยนอนค้างที่วัดสักคืนดีไหม ไม่ได้หรอกครับท่านพรุ่งนี้ผมต้องทำงานลูกชายคนโตต้องไปโรงเรียน ด็อกเตอร์วัยสามสิบเศษบอกเหตุผล ถ้าอย่างนั้นก็กลับเย็นๆนะ แดดร่มลมตกแล้วถึงค่อยกลับ ครับกลับค่ำหน่อยก็ยังได้ผมอยากคุยกับท่านมานานแล้ว เชิญที่กุฏิเลยเดี๋ยวอาตมาจะตามไปขอเวลาสอบอารมณ์ให้ญาติโยมเขาอีกสักสิบห้านาที ดร.กฤษกับภรรยาจึงเดินไปบอกลูกชายสองคนที่วิ่งเล่นอยู่ไม่ไกลนัก คนทั้งสี่ลงจากศาลาไปแล้วนางแต้มจึงพูดขึ้นว่า โอ้โหเพื่อนท่านสมภารทำไมถึงได้ดำเป็นเหนียงเลยส่วนเมียก็ขาวยังกับไข่ปอกเวลาเดินด้วยกันฉันนึกว่าอีกาคาบไข่ คำพูดของนางแต้มเรียกเสียงหัวเราะจากทุกคนที่ฟังอยู่รวมทั้งนางโถ แม่แต้มก็พูดไปเรื่อย ระวังนะ ว่าแต่เขาอีเหนาเป็นเอง แม่โถแล้วก็ฉันพูดเล่นต่างหากล่ะ เอ๊ะท่านสมภารจ๊ะฉันอยากรู้จังเลยว่าทำไมคนเราถึงเกิดมาไม่เหมือนกันบางคนดำบางคนขาวบางคนขี้เรบางคนก็สวยเพราะอะไรหรือจ๊ะ แม้โยมที่โยมถามมานี่นะเหมือนกับที่สุภมานพบุตรของโตเทยพราหมณ์ทูลถามพระพุทธเจ้าในครั้งพุทธกาลเลยนะ อาตมาก็จะถือโอกาสตอบตามที่พระพุทธเจ้าท่านทรงตอบสุภมานพ คือพระพุทธองค์ทรงตอบว่าที่เป็นเช่นนั้นเพราะกรรม คนที่เกิดมารูปร่างสวยผิวพรรณงามดูแล้วหน้าเลื่อมใสเพราะเขาทำกรรมคือเป็นคนยิ้มแย้มแจ่มใส ไม่มักโกรธไม่ครึ่งเครียดหน้าเงาหน้างอส่วนคนที่เกิดมาขี้เลผิวพรรณทรามเพราะเป็นคนมักโกรธใครพูดอะไรผิดหูหน่อยก็หน้าง้ำเดินลงส้นตึงตึงเพราะกรรมนั้นจึงทำให้เกิดมาขี้เล ผิวพรรณทราม ญาติโยมจำไว้นะชาติหน้าถ้าใครอยากเกิดมาหล่อเกิดมาสวยเหมือนพระเอกนางเอกต้องยิ้มแย้มแจ่มใสเข้าไว้อย่าไปมักโกรธหรือครึ่งเครียดเดียดฉันใครเขา แล้วคนที่เกิดมาดำกับคนที่เกิดมาขาวเพราะกรรมอะไรจ๊ะ อุบาสิกาวัยห้าสิบที่นั่งติดกับนางโถถามขึ้น เออันนี้อาตมาก็ไม่ทราบหรือใครทราบช่วยบอกกันบ้าง ท่านโปรยคำถาม เป็นอย่างนี้ได้ไหมจ๊ะท่านสมภาร อุบาสิกาคนเดิมว่า เป็นยังไงล่ะอย่างนี้น่ะเป็นยังไง ท่านถามยิ้มยิ้ม คือฉันคิดของฉันเองว่าคนที่เกิดมาผิวขาวเพราะเขาใช้ดอกมะลิถวายพระส่วนคนผิวดำเขาใช้ดอกดินถวาย คำตอบของอุบาสิกาทำให้ญาติโยมได้หัวเราะอีกวาระหนึ่ง เออเข้าทีคำตอบของโยมเข้าที เอาละเราเลิกพูดเรื่องนี้กันได้แล้วใครมีข้อสงสัยเรื่องการปฏิบัติก็ถามได้ อาตมาให้เวลาในการสอบอารมณ์อีกสิบห้านาที หลวงพ่อครับเวลาผมนั่งกำหนดพองหนอยุบหนอจะมีเสียงมากระซิบที่ข้างหูว่าอย่านั่งเลยไปนอนเถอะเดี๋ยวจะนั่งให้ เป็นเสียงใครครับบุรุษวัยยี่สิบเศษถาม เสียงมารน่ะสิ มารไหนครับ มารชนิดนี้เขาเรียกว่าเทวปุตตมาร มารก็คืออุปสรรคหรือสิ่งที่ล้างผลาญคุณความดี ตัวการที่ขัดขวางบุคคลมิให้บรรลุความดีงาม โยมมาปฏิบัติกรรมฐานเท่ากับโยมมาสร้างความดีอันสูงสุด เมื่อทำความดีก็ต้องมีมารมาขัดขวาง อาตมาถึงได้พูดเสมอๆว่า มารไม่มีบารมีไม่เกิด เหมือนตอนที่เจ้าชายสิทธัตถะจะบรรลุพระโพธิญาณก็ต้องผจญกับวสวัตตีมาร ดังปรากฏในบทสวดชัยมงคลคาถา บทแรกที่ขึ้นต้นด้วยพาหุงสหัสนั่นไง มารมีห้าประเภท ได้แก่กิเลสมารขันธมารอภิสังขารมารเทวปุตตมารและมัจจุมาร เวลาเหลือน้อยอาตมาจะอธิบายเฉพาะเทวปุตตมารที่โยมผจญเมื่อตะกี้ เทวปุตตมารหมายถึงมารคือเทพบุตรอย่างวสวัตตีมารที่มาผจญเจ้าชายสิทธัตถะในวันที่พระองค์จะตรัสรู้นั้นก็จัดอยู่ในประเภทเทวปุตตมารเพราะคอยขัดขวางเหนี่ยวรั้งบุคคลไว้มิให้ล่วงพ้นจากแดนอำนาจครอบงำของตน โดยชักให้ห่วงพะวงในกามสุขไม่หาญเสียสละออกไปบำเพ็ญคุณความดีที่ยิ่งใหญ่ได้ เมื่อมารเขาชวนอย่างนั้นโยมว่าอย่างไรล่ะ ท่านถาม ผมบอกไม่เป็นไรผมนั่งเองได้ ตอบแบบนี้ถูกไหมครับ ถูกแล้วเราต้องเผชิญกับมารแล้วก็ต้องไม่หลงกลเพราะเขาไม่อยากให้เราทำความดี ถ้าเราหลงกลเลิกปฏิบัติก็เท่ากับเสียรู้เขา ญาติโยมจำไว้นะเราต้องเผชิญกับมารอย่างมีสติ อย่ายอมแพ้เป็นอันขาด เอาละพักรับประทานอาหารกันได้แล้ว ช่วงบ่ายก็ขอให้ปฏิบัติกันตามลำพังอาตมาไม่ขึ้นมาสอบอารมณ์เพราะมีแขกขอตัวครึ่งวันนะ ท่านขออนุญาตลากิจครึ่งวัน ญาติโยมพากันกราบท่านสามครั้งจากนั้นเจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงจึงลงจากศาลาเดินไปยังกุฏิที่แขกคนสำคัญของท่านรออยู่